มดตายยกรังตายยกโคตรแม้แต่นางพญาก็ไม่มีทางรอดลูกหลานไข่ดักแด้ตายเรียบเลยมาดูวิธีการกำจัดมด
นี่ครับเห็นไหมครับนั่นนะกำลังขนลงไปในใต้ดินน่ะฟึบเข้าไปแล้ว นะครับทยอยเข้าไปในดินแล้วนะนี่คือธรรมชาติของพวกมันมันไม่รู้หรอกว่าอันนั้นก็คือหายนะชัดๆเลยและลูกหลานมันที่เกิดมาระดับพวกไข่นะครับตัวดักแด้ตัวอะไรต่างๆก็จะไม่มีทางรอด ทวิตโก้มันจะต้องเป็นผงละเอียดขนย้ายได้ง่ายขนมไข่มันจะกลายเป็นหอมหวานมดดำมดแดงมดฉุนมาแน่นอน
เนื้อปลาทู
ตัวยาหนึ่งช้อนใส่เข้าไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันตัวยาผมจะไม่ทำฉลากหรือแต่ประสิทธิภาพแน่นอนที่สุดครับ
มดก็จะติดกับเรามาเอาอาหารที่มันเป็นพิษเนี่ยขนกลับไปที่รังของมันมดทุกตัวก็จะได้รับพิษรวมทั้งนางพญามดไข่ดักแด้ฟักออกมาก็มากินอาหารต่ออีกรอบหนึ่งตายยกรังแน่นอนผมการันตีนะครับตายยกรังแน่นอนถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจผงกำจัดมดของต้นกล้าฟาร์มก็